วันนี้ผมได้น้ำพริกมาหนึ่งกระปุกนะครับจากน้าแถวบ้านนะฮะเขามาเยี่ยมเยียนนะฮะก็เลยขอเขามาหนึ่งกระปุกนะครับน้ำพริกนี้ชื่อว่าน้ำพริกกระเทียมนะครับถ้าเอ่ยชื่อผิดต้องขออภัยฮะคือทำมาจากพริกกับกระเทียมล้วนๆเลยครับก็ไม่รีรอนะครับเปิดตู้เย็นได้ก็เจอข้าวมาแล้วครับตั้งกระทะไฟร้อนๆครับหยิบไข่ได้สองฟองฮะแล้วก็ตั้งเตาแก๊สรอครับเปิดไฟอ่อนไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูในตู้ว่ามีอะไรบ้างมีผักคะน้าอยู่นะครับแล้วมีมะเขือเทศนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับนิดหน่อยพอนะครับทุบกระเทียมฮะก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับคั่วกระเทียมให้พอหอมนะครับผมแล้วก็ทำการตอกไข่ลงไปสองฟองครับผมก็ทำการคนไข่ให้แตกตัวไปเรื่อยนะครับคล้ายๆอารมณ์เราทำข้าวผัดครับต่อไปแล้วก็ใส่ข้าวครับคือเอาข้าวมาขูดก่อนข้าวมันเหนียวฮะใส่ข้าวลงไปนะฮะแล้วก็คลุกเคล้าให้ข้าวเข้ากับไข่ให้เป็นอย่างดีครับต่อมาก็ใส่น้ำพริกกระเทียมลงไปนะครับตอนแรกผมกะใส่นิดเดียวอยู่ๆมันหกไปฮะมันหมดหมดหมดทั้งกระปุกเลยฮะแล้วก็ต้องยอมครับผมเขาบอกว่าเผ็ดมากอยากจะรู้จริงว่าเผ็ดแค่ไหนครับคราวนี้ก็คลุกเคล้าเข้าไปครับตามด้วยผักคะน้าแล้วก็มะเขือเทศครับผัดกันเหมือนข้าวผัดกันเลยครับผัดผัดไปเรื่อยครับผมโดยที่ผมไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผัดไปสักระยะพอผักสุกนะครับเราก็เติมพริกไทยลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยมะนาวลงไปฮะเพื่อความเปรี้ยวนิดนึงนะครับเหมือนข้าวผัดปกติทั่วๆไปครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดเตาครับปิดเตาแก๊สแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีทั่วๆไปครับประมาณนี้ฮะเราก็ได้ข้าวผัดแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันดูครับคำแรกครับชิมเข้าปากเข้าไปครับหนึ่งคำครับคำที่สองตามไปครับผมบอกเลยว่าโอ้โหน้ำตาแตกครับเหงื่อไหลพรากๆเลยเผ็ดมากๆครับกับขั้นผมต้องกินยาแก้กรดไหลย้อนแก้โรคกระเพาะกันเลยทีเดียวครับปกติผมกินเม็ดนึงนะก่อนนอนตอนนี้กินสองเม็ดเลยครับไม่ไหวจริงๆครับแต่ก็กินหมดเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับน้ำพริกกระเทียมนะครับแต่ผมขอเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นน้ำพริกตาแตกครับสุดยอดมากๆครับ
ก็ขอบ